สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็ตั้งใจว่าวันอาทิตย์นั้นจะพูดถึงเรื่องของคริสตจักรครับ วิธีการ ในคริสตจักร ในการจัดการต่างๆนั้นมีหลายวิธีครับ แต่ว่าที่สำคัญยิ่งกว่าวิธีการก็คือหลักการ ความสำคัญของทั้งสองอย่างนี้นะครับว่าวิธีการและหลักการนี้ก็ สำคัญไม่แพ้กัน ในขณะที่วิธีการสามารถเปลี่ยนได้ครับแต่ว่าหลักการนั้นคงจะต้อง คำนึงถึงว่า ไม่เคยเปลี่ยนหรือไม่ต้องเปลี่ยนหรือเปลี่ยนยากมากเพราะอะไรครับเพราะว่าหลักการนั้น ของคริสตจักรมาจากพระวจนะของพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องครับในคริสตจักรนั้นต้องมีหลักการแห่งพระวจนะของพระเจ้า ในขณะที่วิธีการเปลี่ยนแปลงได้ วิธีการนั้นปรับเปลี่ยนได้เสมอ พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าทั้งสิ่งใหม่และสิ่งเก่าล้วนจำเป็นและจะต้องมีความสมดุลครับ ในหลายๆคริสตจักรที่เริ่มมีประวัติศาสตร์หรือมีประวัติศาสตร์ยาวนานเราจะเห็นนะครับว่าถ้าเราต้องการความก้าวหน้าในพันธกิจในการดูแลอภิบาลคนในการประกาศข่าวประเสริฐแน่นอนครับต้องมีความสมดุลระหว่างสิ่งใหม่และสิ่งเก่า การอนุรักษ์วิธีการเก่าๆไว้เท่ากับการสร้างบรรยากาศ แห่งการเป็นครอบครัว ในขณะเดียวกันครับการอนุรักษ์วิธีการเก่าๆด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง ก็จะสร้างบรรยากาศที่ขัดขวางการทรงนำหรือขัดขวางการเติบโตของคริสตจักรที่ไม่ให้กระทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันครับ ในทางกลับกัน การยกย่องสิ่งใหม่จนละเลยสิ่งเก่าๆไปนั้นก็เท่ากับเรากำลังถอนรากถอนโคนบางสิ่งบางอย่างออกจากคริสตจักรไป ฉะนั้นพี่น้องครับ เราจึงจำเป็นจะต้องประสานทั้งสอง เจเนอเรชันหรือคนสองกลุ่ม คือกลุ่มผู้สูงวัย และกลุ่มอย่าง professional ให้ดี เรา ซึ่งเป็นคริสตจักรที่ มีประวัติศาสตร์นั้น หรือเริ่มมีประวัติศาสตร์นั้นเรา จะต้องเข้าใจว่า หรือต้องตระหนักว่าสิ่งเก่าและสิ่งใหม่นั้นเป็นมิตรกันครับหาใช่ศัตรูกันไม่ และเมื่อเราตระหนักว่าสิ่งเก่าและสิ่งใหม่เป็นมิตรกัน ทั้งสองเจนนั้นก็จะลดช่องว่างระหว่างกันครับ และเมื่อไรก็ตามที่เราตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้และให้ความสำคัญถึงสิ่งเหล่านี้ เมื่อนั้นเราก็จะสนุกกับการรับใช้สนุกกับพันธกิจที่ส่งผลที่น่าชื่นใจ แทนที่จะกลายเป็นความยุ่งยากเป็นความสับสน เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มาในรูปแบบให้เราต้องเผชิญหน้าและแก้ไขเปลี่ยนแปลง พี่น้องครับการเผชิญกับข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมาว่าคริสตจักรนั้นจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจำเป็นต้องก้าวหน้าขึ้นจำเป็นที่จะต้องมีคนรุ่นใหม่มาแล้วก็เราต้องฟังคนรุ่นใหม่นี่คือสิ่งที่ เราต้องเผชิญกับความจริงนี้ และเรายังต้องทำตามโดยยึดหลักการของพระเจ้าด้วยความนอบน้อมถ่อมใจเข้าหากัน ฉะนั้น เราจะเห็นนะครับในยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรนั้น จะมีคนต่างเจนหรือต่างวัยต่างรุ่นที่กำลังปะทะกัน และพี่น้องครับพระเจ้าได้ทรงให้หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในช่วงนี้ 2-3 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าเป็นโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สงคราม รัสเซียยูเครนหรือความตึงเครียดในช่วงนี้ ระหว่างจีนไต้หวัน แล้วก็สหรัฐพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังเขย่าชีวิตของพวกเราเขย่าเศรษฐกิจของโลกเขย่าความ เป็นไปของโลก และเขย่าคริสตจักรด้วย พระเจ้ากำลังทรงเขย่าสิ่งต่างๆ ให้หวั่นไหว และเขย่าคริสตจักรครับเพื่อที่ว่าสิ่งที่ไม่หวั่นไหวจะคงเหลืออยู่ พี่น้องครับผมอยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมฮีบรูบทที่12ข้อ27นะครับ ฮีบรูบทที่12ข้อ27โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ผมจะอ่านทั้ง2ข้อเลยนะครับข้อ26และข้อ27นะครับ พระสุรเสียงของพระองค์ในเวลานั้นทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน แต่บัดนี้พระองค์ตรัสสัญญาว่า อีกครั้งหนึ่งเราจะทำให้แผ่นดินไหว และทั้งฟ้าสวรรค์ด้วย และพระดำรัสที่ตรัสว่า อีกครั้งหนึ่งนั้นแสดงว่าสิ่งที่สั่นสะเทือนอันได้แก่สิ่งที่ทรงสร้างแล้วนั้นจะถูกเอาออกไปเพื่อให้สิ่งที่ไม่สั่นสะเทือนดำรงอยู่ พี่น้องครับ สิ่งที่สั่นสะเทือนจะถูกนำออกไป สิ่งที่ ไม่สั่นสะเทือนจะคงเหลืออยู่ สิ่งที่สั่นสะเทือนคืออะไรครับคือสิ่งที่ไม่มั่นคง สิ่งที่วางอยู่ในหลักการที่ไม่ถูกต้อง สิ่งที่ไม่ใช่เป็น ความเชื่อความศรัทธาที่แสดงออกเป็นการประพฤติการเชื่อฟังการปฏิบัติ นั่นคือสิ่งที่ไม่มั่นคง ผมคิดถึงเรื่องของการสร้างบ้านไว้บนทรายนะครับคือสร้างไว้บนรากฐานหรือหลักการที่ไม่มั่นคง ฉะนั้นคริสตจักรต้องกลับมาพิจารณาครับว่าเราได้สร้างคริสตจักรไว้อยู่บนหลักการบริหารหรือหลักการพระวจนะของพระเจ้ากันแน่ หากเรา สร้างคริสตจักรของเราอยู่บนแนวทางของการปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลสูงสุดแต่ไม่มีหลักการพระวจนะของพระเจ้ารองรับ สิ่งต่างเหล่านั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่จะถูกสั่นและเขย่าออกไป กิจกรรมบางอย่าง หรือ วิธีการบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง หรือเป้าหมาย วัตถุประสงค์ ที่ไม่ใช่เป็นพระทัยของพระเจ้า สิ่งนั้นจะต้องถูกเขย่าออกไป พี่น้องจะเห็นนะครับว่ากิจกรรมหลายอย่างหยุดได้ครับ ในขณะเดียวกันกิจกรรม บางกิจกรรมหยุดไม่ได้เพราะเป็นกิจการของพระวิญญาณบริสุทธิ์ กิจกรรมอาจจะเป็นกิจกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมา แต่กิจการของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์สร้างขึ้นมาเพื่อคริสตจักรของพระเจ้า ฉะนั้นก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับผมอยากจะเน้นและย้ำให้กับพี่น้องว่า กิจการของพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับคริสตจักรที่จะไม่หวั่นไหวเลยก็คือการประกาศ การอภิบาลเลี้ยงดูและการสร้างสาวกโปรดจำไว้ดีครับว่าประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเป็นพระมหาบัญชา การที่อภิบาลเลี้ยงดูและสร้างเขาให้กลายเป็นสาวกที่สร้างสาวกต่อไปก็เป็นพระมหาบัญชา และจากพระมหาบัญชานี้ ซึ่งเกิดจากพระมหาบัญญัติ2ประการก็คือรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้าน รักเพื่อนบ้าน รวมถึงการรักตัวเองที่ถูกต้อง รักพระเจ้าถูกต้อง รักเพื่อนบ้านจะถูกต้องรักตัวเองก็จะถูกต้องเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยเหลือเราทั้งหลายทุกคนในการที่เราจะรักษาพระมหาบัญญัติ2ประการคือจงรักพระเจ้าของเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเจ้าและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนี่คือพระมหาบัญญัติ2ข้อด้วยกัน และพระมหาบัญญัตินี้จะส่งผลต่อพระมหาบัญชา ถ้าเรารักพระเจ้าอย่างถูกต้อง ถ้าเรารักเพื่อนบ้านอย่างถูกต้อง ถ้าเรารักตัวเองอย่างถูกต้องเราก็จะ ประกาศพระวจนะของพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐพระกิตติคุณของพระองค์นำวิญญาณขยายคริสตจักร ในเวลาเดียวกันเมื่อคนเข้ามาในคริสตจักรเราจะต้องต้อนรับเขาให้ดีฟูมฟักเลี้ยงดูเขาให้ดีและ อภิบาล ดูแลจิตวิญญาณของเขาให้ดี และดูแลองค์รวมของชีวิต เพื่อที่เขาจะกลายเป็นสาวกครับ จะต้องมีกระบวนการการสร้างสาวกที่ชัดเจน จะต้องมีหลักสูตรมีคน มีวิธีการที่ดีและถูกต้อง มีแรงจูงใจที่บริสุทธิ์ เพื่อที่สาวก ที่สร้างนั้นจะไม่เป็นสาวกของตัวเอง แต่จะเป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์ติดตามพระเยซู และเพื่อที่สาวกเหล่านั้นจะ กลับมา รักษาพระมหาบัญชาก็คือการสร้างสาวกต่อไปเรื่อยๆ นี่คือการ สร้างสาวกและเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้น ไปมาไปมาไปมาวนเวียนกัน อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเป็นคริสเตียนนั้นจึงเป็นเรื่องราวของชีวิตการเป็นคริสเตียนนั้นจึงเป็นเรื่องราวของประสบการณ์ และที่สำคัญที่สุดการเป็นคริสเตียนนั้น คือเป็นบุตรของพระเจ้าที่อยู่ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราจะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักและทรงโปรดปราน เราจะเป็นเครื่องมือของพระองค์ในการขยายแผ่นดินของพระเจ้าในการสำแดงความรักของพระองค์ไปถึงคนอีกมากมาย ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้า สำหรับคริสตจักรที่ข้าพงษ์ทั้งหลายเป็นสมาชิกอยู่ เป็นสถานที่ที่ข้าพงษ์หลายจะเติบโตและรับใช้พระองค์เป็นสถานที่ที่ข้าพงษ์หลายจะฝึกฝนการเป็นสาวก เป็นสถานที่ที่ข้าพงษ์หลายจะนำมาซึ่งการพัฒนา ทุกๆศักยภาพที่มีอยู่ในคริสตจักรของพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยประทานความรัก ที่มีต่อคริสตจักรซึ่งเป็นความรักที่จริงใจและบริสุทธิ์ เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวเป็นความรักที่ ข้าพงษ์ทั้งหลายปรารถนาที่จะตอบสนองต่อความรักของพระองค์ในคริสตจักรของพระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ทูลขอการทรงนำมาถึงชีวิตของพวกข้าพงษ์ทั้งหลาย ซึ่ง ฟังเสียงศิษยาภิบาลทุกท่าน ให้ได้รับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ให้มีสติปัญญา มีอารมณ์ที่ดีสดชื่นแจ่มใส มีความชื่นบานอยู่เสมอและมีจิตวิญญาณที่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์ขอมอบซึ่งกันและกันให้เห็นความรักพระคุณและสันติสุขที่มาจากพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่วันจันทร์วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเยซูจึงตรัสตอบคนนั้นว่า พระบัญญัติอันดับแรกคือ โอชนอิสราเอลจงฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นพระเจ้าองค์เดียวพวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่านด้วยสุดความคิดของท่าน และด้วยสุดกำลังของท่าน ส่วนพระบัญญัติที่สำคัญอันดับสองคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไม่มีพระบัญญัติอื่นใดที่สำคัญยิ่งกว่า พระบัญญัติเหล่านี้ พวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่านด้วยสุดความคิดของท่าน และด้วยสุดกำลังของท่าน ส่วนพระบัญญัติที่สำคัญอันดับสองคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไม่มีพระบัญญัติอื่นใด ที่สำคัญยิ่งกว่า พระบัญญัติเหล่านี้ ไม่มีพระบัญญัติอื่นใดที่สำคัญยิ่งกว่า พระบัญญัติเหล่านี้